เมื่อวานหายหน้าไปหนึ่งวันครับพอดีไปงานโรงเรียนลูกครับแล้วเจ้าชิชาแข่งบอลนะครับแต่ว่าค่ำคืนนี้กลับมาแล้วครับพร้อมกับข่าวใหญ่ของสโมสรเราก็คือเรื่องของเฮดโค้ชครับวันนี้ผมได้รับข่าวมาก็คือ ตรงกับ หลายๆสื่อที่เมื่อวานนี้เล่นเสียดายที่ไม่มา ฟังดีๆนะครับต่อจากนี้ครับแม้ว่าผลงานของไมเคิลคาริกจะดีแค่ไหนนะครับอินีออสจะไม่หยุดสรรหาผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชคนใหม่แน่นอน ยังคงมีการสัมภาษณ์ หรือว่า scout เรื่อยๆ จนจบซีซั่นแต่คาริกสามารถเอาตัวเองแทรกเข้ามาเป็นแคนดิเดตได้ถ้าผลงานคุณเจ๋งจริงๆทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ได้ฟังพร้อมกันนั้นครับสตีฟฮอลแลนด์นะครับ มือขวาของเขาเนี่ยเป็นการแต่งตั้งที่สองนัดโด่งดังมากและไม่ใช่แค่แบบพูดกันไปเองนะครับนักฟุตบอลทยอยออกมาชื่นชมครับล่าสุดคือเวย์น รูนี่และเชสฟาเบกาสครับบอกว่านี่คือการ appoint ที่ชาญฉลาดของปีศาจแดงไม่น่าเชื่อว่า มือขวาคนนี้ของคาริกเขามาจากนายแบงค์นะครับนายธนาคารนะครับอารมณ์เดียวกับ มาริซิโอซารีเลยนะครับและเขาจะมีบทบาทยังไงแว่วๆมาว่าแม้คาริกจะไม่อยู่นะแมนยูจะเอาให้อยู่ต่อขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็มีนักเตะอีกคนนึงในยุคของรูเบนอาโมริมคือก่อนหน้านี้ หาคนชมยากมากมีแต่คนฟอร์มตกใช่ไหมครับแต่มีนักฟุตบอลหนึ่งคนที่สม่ำเสมอมากคนนั้นคือเซนเนอร์ลัมเมนจนถึงตรงนี้เราคงต้องยอมรับว่าโกคนนี้ของจริงแล้วล่ะครับ แม้ว่าเขาอาจจะรักษาคลีนชีทน้อยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนวันศุกร์ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนบอลปีศาจแดงอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมยังคงจำเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ของแมนยูไนเต็ดได้ไหมครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะมีของชิ้นนี้กันแล้วนะครับเป็นตัวแจ็คเก็ตหนังที่ฮอตที่สุด ตั้งแต่ปล่อยมาเลยครับเป็น one of the best jacket of all time ของช่องป๊อปวีระพลเลยนะครับวันนี้ผมขอบอกว่ามีไซส์ใหญ่แล้วครับคุณผู้ชมครับใครที่ใส่ สอง เอ็กซ์ แอล กับ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับกดมือถือแล้วสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าทักน้องด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีล็อตใหม่มาปล่อยทุกคนครับนี่คือแจ็คเก็ตที่นักฟุตบอลของปีศาจแดงใส่กันตอนที่หน้าหนาวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับเป็นตัวที่ฮอตที่สุดเพราะว่าอูกาเต้ มาใส่ตอนเปิดตัว นะครับแล้วก็นักเตะเดอริกลิซันโดนี่เป็นพรีเซนเตอร์ของเสื้อตัวนี้เลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นกำมะหยี่นะฮะแขนเป็นหนังนะครับข้างในบุเป็นเสื้อเสื้อหนาวเลยนะครับเป็นเสื้อเหมือนเสื้อโค้ทก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าหากเราไปยุโรปโอ้โหโดนไหม เราไปญี่ปุ่นหรือว่าเราจะไปได้ถึงรัสเซียผมกล้าพูดเลยก็คือ ต่ำกว่าสิบห้าองศาเนี่ยสบายนะครับสิบองศาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลขตัวเดียวอย่างเช่นแปด เก้าก็ควรจะต้องมีสเวตเตอร์ข้างใน ได้จนถึงศูนย์ครับหรือว่าติดลบได้เลยนะครับเพราะว่าข้างในเป็น ก็คือเสื้อกันหนาวเหมือนพวกตัวแพงๆเปียกระแดงอะไรแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ามีสองปาร์ตี้มาทำก็คือ Adidas กับสโมสรแมนยูไนเต็ดข้างหลังสวยมากนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันไปนักฟุตบอลใส่กันเยอะๆเป็นบอยแบนด์นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีของคุณครับมี ทั้งหมดห้าไซส์ครับโหดีใจมากครับได้ไซส์ใหญ่มาด้วยนะครับก็คือมี M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล ครับทุกคนมีถึงห้าไซส์นะครับราคาเดิม หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ทั้งน้ำหนักรวมค่าส่งแท็กทุกอย่างแล้วก็เป็นตัวที่ หายากสุดๆครับตรงนี้เป็นหนังตรงนี้เป็นกำมะหยี่ข้างในบุกันหนาวนะครับก็เสื้อกันหนาวตัวละเท่าไหร่ฮะบางคนตัวเป็นหมื่นกว่าบาท จัดเข้ามาครับหกสี่เก้าเก้ามีห้าไซส์ด่วนๆที่ไลน์ตรงนี้ครับ เรื่องใหญ่ของสโมสรเราตอนนี้นะครับผมขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อวานนิดนึงครับพอดีไม่ได้มาทำคลิปเดี๋ยวจะตามกระแสนี้กันไม่ทันนะครับก็คือล่าสุดเลยครับสโมสรปีศาจแดงนะครับทุกสื่อยืนยันตรงกันว่าแจ้งกับไมเคิลคาริกและก็ทีมงานแบบแมนแมนคุยกัน แม้ว่าผลงานเขาจะน่าประทับใจหรือว่าอีกสิบห้าเกมต่อจากนี้เขาจะสม่ำเสมอจนทีมงานปฏิเสธไม่ได้ แต่ว่า Ineos และแมนยูไนเต็ดจะไม่หยุดการสรรหาโค้ชใหม่อันนี้การันตี นะครับคาริกก็ทำหน้าที่ไป และทีม ซื้อขายทีมบอร์ดบริหารก็คุยไป เจรจาไปโทรคุยหรือว่าจะเป็นเอเจนต์หรือว่าจะเป็นการส่งสัญญาณขอนัดเข้ามาพบ อันนี้ทำงานคนละส่วน แต่ว่าคาริกก็ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกับทุกคนก็คือ ถ้าหากจบซีซั่นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผลงานดี จนเป็นที่ประจักษ์เขาก็มาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่ Ineos เซอร์จิมจะเรียกคุยนะครับซึ่งณตรงนี้นะครับ มีการยืนยันสองชื่อว่าเป็น favorite choice คือหนึ่ง เดอแซบี้อันเนี้ย สัมภาษณ์แน่นอนกับอีกคนนึงก็คือทูเคิล ก็ต้องดูเวิลด์คัพด้วยว่ากับอังกฤษดีแค่ไหนถ้าเกิด ไปได้ถึงแชมป์โลก เอฟ เอ ต่อสัญญาอันนั้นอาจจะหลุดนะครับแต่ว่าไมเคิลคาริกก็คืออยู่ใน list เช่นเดียวกันผมเคยพูดไปแล้วในมุมผม สิบเจ็ด เกมที่คาริกมาคุมผมไม่แพ้ได้ สามถึงสี่ อาจจะแพ้ได้สี่เลยนะครับเป็นผม ผมไม่หาใหม่หรือว่าถ้าสโมสรหาใหม่ ผมก็ให้คาริกเป็นตัวเต็ง นะครับแต่ก็เห็นด้วยครับไม่เราไม่ควรปิดโอกาส แม้ว่าสุดท้ายแล้วคือผมไม่อยากจะให้ทุกคนเอาบอกเอาเอาแบบโอเล่มา วัดว่าออกพอ ตั้งและผลงานรูดซึ่งตอนนั้นมันอาจจะตกมานิดหน่อยอ่ะจบที่หกใช่ไหมครับซีซั่นแรกวันนั้นมีคนบอกว่าคุณป๊อปซีซั่นที่สองนะโอเล่ถึงจบที่สามใช่ครับ แล้วก็มีคนไม่เชื่อมั่นโอเล่กุนนาโซชาเรื่อง ตอนโควิดคือสนามมันไม่มีกองเชียร์มันเลยไม่ได้บีบกดดันนักเตะชุดนั้นแต่ชุดนั้นนะครับป็อกบาลินกามันมันได้แค่นี้แหละครับนะครับทีนี้ Carrick ก็คือ Carrick โอเล่ก็คือโอเล่ ก็สรรหาไปไม่ปิดโอกาสจริงๆผมว่าถ้ามองในองค์กรใหญ่ขนาดปีศาจแดงมันก็เป็นสิ่งที่ดีก็ลองได้คุยโอ้โหถ้าเดอซาบี้ผลงานหรือว่าโปรเจกต์เขา ปฏิเสธไม่ได้หรือจะเป็นชาบี้เอนันเดสเนี่ยเราก็ควรที่จะ ไม่ปิดโอกาสเปิดโอกาสสำหรับทุกคนนะครับอันนี้เป็นกระแสล่าสุดณตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตกข่าวเมื่อวันมาเนี่ยผมว่าอยากจะมาทำคลิปมากทีนี้เป็นเรื่องของเซนเนอร์ลัมเมนครับทุกคนก็คือ ผู้รักษาประตูคนนี้ตอนแรกเปรียบเทียบโหดมากนะครับกับโค้ช แชมป์โลกอย่างเอมี่มาร์ติเนสแม้ว่าในวัยสามสิบสามปีแต่โกเนี่ย มันอายุเยอะมันมันมันไม่ไม่เลิกเล่นง่ายๆอยู่แล้วนะครับทีนี้เขามาจากทีมเล็กครับ Royal Antwerp ตอนทุกคนได้ข่าวก็มีแต่เมินหน้าหนีนะครับทุกคนอยากได้ดอนนารูม่าตอนนั้นที่ว่างกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงทุกคนอยากได้เอมี่มาร์ติเนสนะครับคนคนนี้มาพร้อมกับการติดลบอะครับมองกันแบบโอ้โหเด็กน้อยหน้าอ่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้ครับแม้ตัวเลขจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ดีอะไรนะครับสิบแปดเกม ทุกถ้วยก็คือเขาเล่น เอฟ เอ กับ พรีเมียร์ลีกเสียยี่สิบห้าลูก เก็บคลีนชีทได้แค่สาม เปอร์เซ็นต์การเซฟเนี่ยอยู่อันดับสิบแปดของผู้รักษาประตูในลีก หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องนับกลับไปตอนที่โดนสี่ประตูกับบอร์นมัธ
That's as good as it gets.
ตอนยุคอโมริมนะครับแต่ถ้า
Brilliant reaction from United's keeper.
หากว่าเราไม่นับลูกจุดโทษไม่นับ own goal ที่มันเซฟไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาเสียยี่สิบลูกในพรีเมียร์ลีก
Superb.
โดยค่า เอ็กโกครับเขาโดนยิงจังๆ ยี่สิบสองจุดเก้า ความหมายคือเขาเซฟลูกสำคัญสามลูก ต้องโดนยิงระดับยี่สิบสามประตูนะครับแล้วก็โดนทดสอบทั้งหมดห้าสิบแปด ห้าสิบแปดช็อตคือโดนยิงตุ้มๆๆๆๆเข้ามานะครับสิ่งที่เข้าตาสื่อมวลชนมากที่สุดก็คือเกมเจอวูฟที่เขา double save โดนยิงติดเซฟแล้วก็ลุกขึ้นไปเซฟได้อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นเป็นจุดเด่นที่สุดนะครับแล้วก็
Inside the penalty area.
ไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูที่
That is
ว้าว super save เหมือน ดับเบิลยู เจ เค อาร์
a paw to it.
เอ่อบุคลิกก้าวร้าวจนกองหน้ากลัวเหมือนปีเตอร์ชไมเคิล
Unbelievable.
แต่เขาแลกมาด้วยความ consistent consistent คือความสม่ำเสมอความ calm มีคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูไปดูมาเขาเหมือนเอ็ดวินฟานเดอร์ซานี่เป็นคำพูดนักข่าวซึ่งผมก็คิดแบบนั้นมาตั้งนานแล้วนะผมเคยบอกว่าร้อนเป็นไฟคือชไมเคิลเย็นเป็นน้ำคือฟานเดอร์ซา นะครับทุกๆครั้งอันนี้นอกเรื่อง ที่คนมาถามผมว่าช่วยจัดสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงให้หน่อยว่าใน แมนยูที่ดีที่สุดของป๊อปวีระพลนี่คืออะไรผมจะบอกตลอดว่าวันนั้นเจดามาถามผมมั้ง ผู้รักษาประตูนี่เซอร์ไพรส์คนส่วนใหญ่เลือกชไมเคิลสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลือกฟานเดอร์ซาเหตุผลพวกผมผมเคยบอกว่า ฟานเดอร์ซาทำให้กองหลัง มั่นใจ และ peak ขึ้นมาวิดิชกับริโอ peak จุด สุดยอดได้เป็นเพราะว่าฟันเดอร์ซาเฝ้าหลังบ้านให้แต่ชไมเคิลเนี่ยถ้าหากคุณจิตไม่แข็งคุณเป๋ก็คุณพังไปเลย แต่เมื่อคนลุกคนละยุคคนละสมัยตอนนั้น แต่เอาตามตรงนะผมอยากเห็นฟันเดอร์ซาทันยาปสตัมมากเลยอ่ะมันน่าจะสุดยอดมากนะครับอันนี้เราก็เป็นเป็นความรู้สึกความชอบส่วนตัวซึ่งทุกคนก็มองว่า เซนเตอร์ลาเมนเนี่ยเขาคล้ายกับทางฝั่งของเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์มากรวมถึงจุดเด่นเรื่องความสูงเมตรเก้าสิบสามเซนเนี่ยนัดอาร์เซนอลนี่คือทุกคนชมมากนะครับว่าเขาออกมาตัด ลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเขาสู้มากเลยนะครับจนเสียประตูลูกสองเท่าแต่มันจะมีใครด่าได้ครับในเมื่อมิเกลเมริโนเขาไปชนขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับโอนาน่าเมื่อซีซั่นที่แล้วที่เจอกับลูกกลางอากาศนี่คือออกมาตัดมันก็ไม่ได้จุดแข็งอะไรของเขาเช่นเดียวกับบายินดีเกมแรกของฤดูกาลที่เจออาร์เซนอลนี่คือรับแล้วก็หลุดเลยนะครับมีแหล่งข่าวบอกว่ากองหลังตอนนี้ชื่นชอบเซนเตอร์ลาเมนมาก ทำให้ทุกอย่างมันนิ่งแม็กควายนี่คือชมตลอดนะครับแล้วก็จากที่ตอนแรกเรามองว่าเป็นผู้รักษาประตูแบบดูทรงแบบโบราณนะฮะใช้เท้าเตะยาวแต่เขากล้าออกมานะครับมันมีตัวเลขเขาเป็น sweeper keeper แล้วออกมานอกกรอบเขตโทษเนี่ย ศูนย์จุดแปด ต่อหนึ่งเกมแล้วนะครับแล้วก็ เอ่อวิ่งไกลขึ้นมาสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เมตรคือตรงเนี้ย เขาดีกว่า เด เค อาร์ เขาไม่ได้มีช็อตมหัศจรรย์เหมือนเด แต่ว่าดาบิด เด เค อาร์ นี่ผมไปดูในสนามตอนที่เขาเล่นให้กับปีศาจแดงไม่ต่ำกว่าสิบเกมนะครับเขามีปัญหากับการออกนอกกรอบมากเขาไม่ comfortable ครับ เขาจะยืนจรดอยู่หัวกะโหลกครับแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะได้เตะมุมนะครับในขณะที่ผมไปดู ลิเวอร์พูลดูแมนซิตี้เอเดอร์ซอนกับอลิซงเบเกอร์นี่แทบจะขึ้นมาสามสิบหลา เด เค อาร์ จะขอจรดที่หัวกะโหลกเขาจะไม่ขึ้นแต่เนี่ยครับ จากภาพนี้เราจะเห็นว่า ทางเซนเตอร์ลาเมนออกมาถึงสิบเอ็ดครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นจุดอ่อนอะไรเลยนะครับแถมเตะยาวได้บ่อยครั้งต่างหากเป็นจุดแข็งของเขาก็คือเรื่องการเตะได้สองข้างนะครับลองไปดูกันว่า ความแตกต่างระหว่างการเตะ goal kick กับ open play เนี่ยก็ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับก็คือถ้าหากว่าได้ goal kick เนี่ยเขาจะเตะไปทางฝั่ง ซ้าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีการเล่นสั้น สิบสี่ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใกล้ๆกันแต่ถ้าเป็น Open Play เนี่ยเขาแทบจะไม่เตะยาวเลยนะครับมีการส่งออกด้านข้าง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่งเข้ากลาง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนมากนะครับอย่างไรก็ตามครับสื่อมวลชนยังมองว่าเขาก็ยังมีจุดอ่อนครับอย่างในเกมที่เจอกับลีดส์คือด้วยความที่เป็นโกตัวใหญ่บางครั้งการออกมาบังบอลลูกดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยยังถือว่าออกมาช้านะครับอย่างลูกที่โดนอารอนสันหลุดเข้ามายิงเขาออกไปเลทนะครับทำให้โดนยิงเข้าเสาสองไปเป็นที่เรียบร้อยหรือนักข่าวบอกว่า ในเกมเจอกับเอเวอร์ตัน ที่โดนดิวส์วิลลี่ฮอลยิงลูกนั้น เขาปัดได้ แต่จังหวะการกระโดดแล้วก็มือน่าจะแข็งแรงกว่านี้ในการปัดออกนะครับอันนั้นเป็นมุมมองของแอตเลติกนะครับซึ่งนัดเจอเอเวอร์ตันเนี่ยผมอาจจะขอเถียงนิดนึงเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์และผมนั่ง เซอร์อเล็กสแตนจังหวะที่โดนแตะล็อก และปั่นอ่ะมันปั่นดีมาก ฝรั่งข้างๆผมพอมันแตะปุ๊บล็อกกำลังจะยิง ข้างผมพูด shit เรียบร้อยดูมเรียบร้อยจริงๆนะครับแต่ว่าในมุมของ นักวิเคราะห์เขามองว่าปัดได้แล้วจริงๆมันควรจะปัดออกแล้วก็พลาดที่สามก็คือเกมเจอไบรตันที่เป็นครั้งแรกที่เขาออกมาแล้วเขาส่งผิดนะครับเกือบโดนยิงเวลเบกยิงไปติดเซฟเขาแล้วก็ซ้ำออกนะครับนั่นคือสามช็อตที่ นักข่าวมองว่าเขาอาจจะยังต้องสะสมประสบการณ์มากกว่านั้นแต่ว่ามันเป็น minor problem เลยคือถ้าเปรียบเทียบกับบายินดีหรือแม้กระทั่ง ทางโอนาน่านะครับแล้ววันนี้ผมรู้แล้วนะครับคุณผู้ชมว่าใครเป็นคนที่ สรรหา ทางฝั่งของเซนทรัลเมนคนแรกนะครับเราเคยพูดกันว่า เราอยากรู้จังเลยใครเป็นคนแนะนำให้ไปดูฟอร์มคนนี้ควรจะให้ โบนัส เยอะๆนะครับคนคนนั้นคือโทนี่โคตันนะครับทุกคนโทนี่โคตันเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูในอดีตของแมนซิตี้นะครับแล้วก็มาทำเป็น goalkeeper coach ให้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตั้งแต่ปี เก้าเจ็ด เก้าแปด จนถึงปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เลยนะครับปีที่แล้วเขามาเป็น scout หาโกให้แมนยูครับคุณผู้ชมเพิ่งหมดสัญญาไปเมื่อ สองพันยี่สิบห้า นี่เองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาปิ๊งเซนทรัลเมนมาสักพักนึงแล้วและเขาก็แนะนำให้ scout ตามไปดูนะครับนี่คือคนค้นหาคนแรกเลย ควรจะให้โบนัสเขาเป็นอย่างดี สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ สำหรับโกเบลเยียมคนนี้ถูกมากและอนาคตกำลังจะติด ติดเป็นมือสามกำลังจะขึ้นมือสองได้นะครับต้องสู้กับแมตต์เซลอยู่นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของผู้รักษาประตูแมนยูไนเต็ดนะครับทีนี้มาดูสตีฟฮอลแลนด์นิดนึงครับ บี บี ซี เนี่ยเขียนชม มากๆว่านี่คือการแต่งตั้งที่ประสบความสำเร็จของไมเคิลคาริก ต้องยอมรับว่าคาริกวูดเกตเองเนี่ยชั่วโมงบินยังน้อยคุมโบโรมานะครับการแนะนำของเจสันวิลค็อกที่เอา สตีฟฮอลแลนด์เข้ามาคุม ซ้อมเนี่ยนะครับเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยเพราะว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ เขาเป็นครูบาอาจารย์ทำงานกับ ครูอเล็กซานด้านะสโมสรนะสิบเจ็ดปีนะครับแล้วไปอยู่กับเชลซีรวมถึงอยู่กับทีมชาติอังกฤษนะครับ บี บี ซี บอกว่าโหนี่คือโค้ชจอมเก่าที่ ทำให้ปีศาจแดงเนี่ย set up อย่างรวดเร็วคือเขาเป็นคนนำ นำคุมซ้อมคาริกปล่อยให้เขาทำได้เหมือนตอนเซาเกตเลยที่นักข่าวอู้ทำไมคุณให้ เขาเป็นคนนำซ้อมเลยนะครับเขาบอกผมวางแผนให้ตอนที่เขาอยู่ทีมชาติอังกฤษเขาก็เป็นคนนำ training นะครับแล้วก็เวรูนี่ก็ชื่นชมบอกว่าโหนี่ ฉลาดนะเนี่ยไปเลือกเขามาแม้กระทั่งเชสฟาเบกาสยังบอกเลยครับว่าคนคนนี้บ้าฟุตบอลมาก ตอนที่อยู่กับเชลซีเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วก็อย่างแมตช์วันที่เราเอามาเปิดเผยว่า นักฟุตบอลได้หยุด Carrick กับสตาฟโค้ชไปดู ยู ยี่สิบเอ็ด แข่งใช่ไหมอันนั้นเป็นตอนเย็นนะตอนเช้าสตีฟฮอลแลนด์เตรียมการให้หมดแล้วนะครับว่าจะเจอกับมาโกซินวาต้องทำยังไงนี่คือการแต่งตั้งที่ฉลาดมากๆนะครับที่หลายคนชื่นชมว่าแมนยูไนเต็ด ตั้งหลักกับ Carrick เร็วเพราะว่าหนึ่งในนั้นคือคนคนนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับมันมีกระแสแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวก็คือแม็กไกวร์เนี่ย ถ้าให้วงในประเมินสถานการณ์ต่อสัญญาของเขาเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเกมล่าสุดจะเป็น Man of the Match เขามองกันว่าค่าเหนื่อยต้องลดเยอะๆถ้ายังแสนห้าอยู่อาจจะไม่ต่อเพราะตอนนี้รับแสนเก้าสมัยก่อนมีกระแสว่าถ้าแสนห้ามาจะอาจจะต่อไปใช่ไหมครับ แต่ว่ากระแสล่าสุดตอนนี้ต่อสัญญา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เรามี big surprise ครับก็คือปล่อยตัวแจ็คเก็ต ที่นักฟุตบอลใส่เมื่อปีที่แล้วครับนักเตะ ใส่ขึ้นรถบัสนะครับตอนช่วง winter time หน้าหนาวเลยแล้วโด่งดังที่สุดอูกาเต้มาเปิดตัวลิซันโดมาร์ติเนสเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วนักฟุตบอลใส่กันทุกคนนะครับวันนี้ผมได้ล็อตใหม่มามีของส่งได้ทันทีถึงเอ่อ M L X L สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ห้าไซส์ครับและที่ดีใจก็คือครั้งนี้มีชุดใหญ่ด้วยนะครับใครที่แบบโอ้โหรอคอยมานาน สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล คราวที่แล้วไม่มีเนี่ยแต่ว่ามีของไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นรีบสั่งมาได้เลยนะครับเป็นตัวที่กันหนาวนะครับตรงนี้เป็นหนังนะครับแล้วตรงนี้เป็นกำมะหยี่แล้วก็ข้างใน เป็นตัวกันหนาวเหมือนพวก อี ไอ กระแดงพวกยี่ห้อดังๆทั้งหลายแหล่นะครับก็ Adidas ทำกับ Manchester United นะครับต่ำกว่าสิบห้าองศานี่คือกันหนาวได้สบายครับสิบองศาสบายครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเก้า แปดเนี่ยควรจะมีสเวตเตอร์ข้างในก็อยู่ได้ถึงศูนย์องศาติดลบยังได้เลยครับติดลบไปรัสเซียไปอะไรแบบนี้ก็แค่ใส่สามชั้นมันต้องใส่อยู่แล้ว Heattech ข้างใน แล้วก็สเวตเตอร์แล้วก็ตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับข้างหลังสวยมากนะครับทุกคนที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับอ่ะมี M เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้รวม ทุกอย่างทั้ง tax นำเข้าทั้งค่าขนส่งแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มราคาเดิมครับหกสี่เก้าเก้าไลน์เข้ามาได้ที่เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายวันนี้วันศุกร์ย้ำอีกทีนึงครับหลายคนส่งเข้ามาถามเรื่องโรงเรียนดนตรีที่ผมกับคุณขวัญภรรยาผมเป็นเจ้าของนะครับ Play Sound นะครับอยู่ที่รังสิต คลองสี่นะครับตรงใกล้ๆสนาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับหลายคนก็บอกว่าอ๋อโอเคจะได้ไปถูก ก็มาทางลำลูกกาก็ได้ครับมาทางสายใหม่ก็ได้คืออยู่โซนเหนือๆหน่อยนะครับมาทางสะพานใหม่ได้ นะครับถ้าใครไปสนาม บี จี ทัวร์ครับก็ง่ายนิดเดียวครับตรงข้ามสนาม บี จี เลี้ยวเข้าซอยก็จะเจอโรงเรียนที่ผมเปิดอยู่นะครับมีสอนกีตาร์ เปียโน ร้องเพลง กลองนะครับมีพรีเปียโนด้วยนะครับก็รับเด็กอายุตั้งแต่สองขวบขึ้นไปแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็จะเรียนดรัมกันเยอะมากเลยนะครับมีคนถามเรื่องของค่าคอร์สครับผมจำได้ว่าคอร์สหนึ่งครับอยู่ได้สามเดือนคอร์สหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท นะครับก็ตกเดือนละ สามพัน นิดๆนะครับมันเป็นแฟรนไชส์ใหญ่ของประเทศมีหลายสาขาพารากอนพารากอนในในเมืองนะครับแต่นี่ผมซื้อแฟรนไชส์ที่ รังสิตนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักเข้ามาครับให้ทดลองเรียนฟรีได้สามสิบนาทีนะครับทักเข้ามาที่ไลน์นี้เดี๋ยวผมส่งต่อไปให้นะครับอ่ะขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้ เอ่อยังมาทำคลิปนะครับเพราะว่าบอลเตะวันอาทิตย์สามทุ่มเจอฟูลแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกัน see you on Saturday บ๊ายบายครับ